สวัสดีค่ะ เจอกับครูนิวอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ครั้งก่อนครูนิวได้นำเสนอข้อมูลไปเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมข้อมูล การจำแนกข้อมูลถูกไหม ทีนี้ครูนิวจะมาสอนเกี่ยวกับการอ่านตารางสองทาง การอ่านตารางสองทางอ่านยังไงคะคุณครูขาดูสิพิจารณาการนำเสนอข้อมูลโดยตารางต่อไปนี้ มีจำนวนพนักงานชายของโรงงานบางปู แล้วก็จำนวนพนักงานหญิงของโรงงานบางปูเป็น2ตารางนะ แยกกัน แต่ว่ามันก็เป็นข้อมูลที่ เป็นข้อมูลคล้ายคลึงกันน่ะ มีแผนกการตลาดเหมือนกัน มีแผนกการเงินเหมือนกัน มีจัดซื้อเช่นกัน ผลิตเช่นกัน ควบคุมคุณภาพเช่นกัน บุคลากรเช่นกัน แต่ว่ามันเป็นพนักงานที่มันเป็นเพศสภาพที่มันคนละอันกัน ตารางที่1คือตารางของเพศชาย ตารางที่2คือตารางของเพศหญิง ทีเนี้ยมาดูซิ แล้วเราจะอ่านยังไงอะคะคุณครูขาอ่านได้ดังนี้ค่ะ การอ่านตารางทางเดียว2ตารางนี้สามารถนำมาเขียนเป็นตาราง2ทางได้แบบนี้ค่ะ ก็เอามารวมกันเลยค่ะ เป็นแบบนี้นะ จำนวนพนักงานของโรงงานบางปูค่ะ ก็แยกเป็นชายกับหญิงค่ะ ก็ได้ผลรวมดังนี้นะคะ การตลาดมีชาย 11 มีหญิง 8 รวมทั้งหมด 19 การเงินมีชาย 3 หญิง 15 รวมเท่ากับ 18 จัดซื้อมีชาย 4 หญิง 12 รวมเป็น 16 ผลิตมีชาย 319 หญิง 456 รวมเป็น 775 ควบคุมคุณภาพมีชาย 14 หญิง 7 รวมเป็น 21 บุคลากรชาย 5 หญิง 10 รวมเป็น 15 รวมทั้งหมดผู้ชาย รวมทั้งหมดของผู้ชายของโรงงานนี้ มีทั้งหมดกี่คน ก็คือมีทั้งหมด 356 คน แล้วผู้หญิงล่ะคะ มี 508 คน ถามว่าโรงงานนี้มีทั้งชายทั้งหญิงรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ ก็ 864 คนค่ะ ตารางทางเดียวและตารางสองทาง เป็นการนำเสนอข้อมูล รูปแบบหนึ่ง ตารางทางเดียวมีการจำแนกข้อมูลแค่1ลักษณะ ส่วนตารางสองทางก็มีการจำแนกข้อมูล2ลักษณะค่ะ มาดู ข้อที่1พิจารณาข้อมูลจากตารางแล้วเติมคำตอบต่อไปนี้จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ 10 อันดับแรกที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2557 กับปีพุทธศักราช 2559 เป็นดังตารางดังนี้นะคะ มีทั้งหมด 10 ประเทศก็คือ จีน มาเลเซีย อินโดเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ลาว อินเดีย รัสเซีย สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา แล้วก็สิงคโปร์นะคะ แล้วก็มาดูซิ ในปี 2557 มีนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนมาเท่าไหร่ 57 จีนมีเท่าไหร่คะ ก็นี่ไงจีน 57 ก็ 4,636,200 298 คนใช่ไหม ในปี 59 นักท่องเที่ยว 10 ประเทศเนี่ยมีเท่าไหร่ ในปี 59 นักท่องเที่ยวทั้ง 10 ประเทศเลยนะ ก็มี 21 ล้านคนค่ะ 833,336 คนค่ะ เมื่อเปรียบเทียบแล้วจำนวนนักท่องเที่ยวในปี 57 กับปี 58 นักท่องเที่ยวประเทศอะไรลดลง เธอก็มาดูสิ ปี 57 กับปี 58 ลดลงไหมจีน ไม่ลดนี่เพิ่มขึ้น มาเลเซียไม่ลด เกาหลีไม่ลด ญี่ปุ่นไม่ลด ลาวไม่ลด อินเดียไม่ลด รัสเซีย อุ๊ย จาก1.6 ล้านเหลือ800,000เอง ลดลงใช่ไหมคะรัสเซีย สหราชอาณาจักรล่ะ ไม่ลด สหรัฐก็ไม่ลด สิงคโปร์ก็ไม่ลด เพราะฉะนั้นมีประเทศเดียวคือประเทศรัสเซีย ประเทศในกลุ่มอาเซียนที่มาเที่ยวในประเทศไทยมากที่สุดคืออะไร ประเทศในกลุ่มอาเซียน อาเซียนมีอะไรอ่ะ10ประเทศอ่ะจำได้เปล่าไทยลาวอะไรนั่นน่ะท่องได้ไหมทีนี้เราก็มาดูสิจีนอยู่ไหมอ่ะ จีนไม่อยู่ นี่ไงที่มันอยู่ในอาเซียน นี่ไงที่มันดอกจันนะคะ มีมาเลเซีย มีลาว มีสิงคโปร์ เธอมาดูสิ มาเลเซีย ลาว สิงคโปร์ ประเทศไหนมาเที่ยวประเทศไทยเยอะสุด ถูกต้อง มาเลเซียค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบมาเลเซียนะคะ ตาราง2ทาง two way table เป็นตารางที่จำแนกข้อมูลเป็น2ลักษณะ การอ่านตาราง2ทางให้อ่านข้อมูลในแนวตั้งและแนวนอนที่สัมพันธ์กันนะคะ โอเคมาดูคำถามข้อที่2จำนวนนักเรียนที่ชอบกีฬาชนิดต่างๆของโรงเรียนแห่งหนึ่ง คิดว่านักเรียนน่าจะตอบได้แหละ ครูนิวคิดว่านะอ้าวลองมาตอบคำถามข้อที่1ดูครูนิวพาทำข้อเดียวแล้วข้อที่เหลือนักเรียนจะทำเองแหละ กีฬาชนิดกีฬามีทั้งหมดอยู่1 2 3 4 5 6 ชนิดนะคะ มีบาสเกตบอล มีฟุตบอล มีวิ่ง มีว่ายน้ำ แล้วก็มีปิงปอง แล้วก็เทนนิสนะคะ นักเรียนชายชอบกีฬาฟุตบอลทั้งหมดกี่คนแล้วก็มาดูกีฬาฟุตบอล แล้วก็มาดูชาย กี่คนคะ38 ใช่ไหมแค่นี้เอง ไม่ยาก กีฬาจุดๆๆมีนักเรียนชอบมากที่สุด ชอบมากที่สุดก็ต้องมาดูผลรวม ผลรวมตัวเลขอะไรเยอะสุดอะวิ่งใช่ไหมคะวิ่งมากสุดเลยกี่คนอะ75 คน เห็นไหม ง่ายไหมตอบได้ค่ะ เรื่องการนำเสนอข้อมูลเนี่ยง่ายสุดๆแล้วในชั้นป.4 นะคะ โอเค ไม่น่าจะยากเกินไปนักเรียนน่าจะทำได้ ข้อที่เหลือไปทำเองนะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่ 10.3 ค่ะ ง่ายมาก ไม่ยากอ้าวต่อไปตรวจสอบความเข้าใจ อันนี้เป็นตาราง2ทางนะคะ มีประเภทรถ แล้วก็ขาไปขากลับจากข้อมูล จากตารางให้ตอบคำถามนะคะ คิดว่าน่าจะตอบได้แหละ ไม่น่าจะยากเกินไปนะคะ ในการอ่านตารางสองทางนะคะ ใครมีคำถามถาม Kru'NEW มาใต้คลิปเนาะ อย่าลืมนะคะ ให้ดูดีๆด้วย เพราะมีในข้อสอบแน่นอน การอ่านตารางมีอยู่ประมาณ 2-3 ข้อในข้อสอบปลายภาคนะคะ ไม่ยากหรอกการอ่านตารางนะคะ ใครอ่านได้ก็ได้ ใครยังอ่านไม่ชัวร์กลับไปดูต้นคลิป Kru'NEW ว่า Kru'NEW พาอ่านยังไงนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ